นะบางคนก็บอกว่าทุ่มหนึ่งนะผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าที่แน่ๆก็คือมาประมาณสัก6 โมงนะ6 โมงทุ่มหนึ่งนะครับ นี่พ่อค้าแม่ค้าเริ่มทยอยเก็บของแล้ว ฝนลงเม็ดนะครับ อุปสรรคของพ่อค้าแม่ค้านะครับวันนี้ก็คือร้านค้า ริมทางนะครับฝนลงเม็ดหนาขึ้นนะครับ ส่วนในที่อยู่ด้านในอย่างนี้ก็ไม่ต้องเก็บนะ ฝั่งด้านนอกก็เก็บกัน หนังสือเก่านะครับ ฝั่งไหนที่อยู่ด้านนอกก็ทยอยเก็บไปแล้วนะครับนะ นี่ รูปเก่ารูปหายาก ไม้แบตกระเป๋าเจมบอลนะครับ สวัสดีครับผม อ๋อ บางเจ้าเขาไม่อยากให้เราถ่ายต้องขอบคุณด้วยนะครับ คือ บางทีของเก่าคือเขาอาจจะไม่อยากให้เราถ่ายก็มีนะครับ
ถ่ายได้ครับร้านนี้
อ๋อ
เราอยากออกกล้องอยู่แล้วนะ
ไม่ใช่ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ไม่ใช่
สวัสดีครับผมก็วันนี้เริ่มต้นที่ ถนนเยาวราชนะครับ เขาเรียกถนนเจริญกรุงนะครับ ตรงนี้ ในย่านคลองถมนะครับ มาเดินตลาด มือสองตลาดของเก่านะครับ ตลาดมืดนะ ตลาดมืดในตำนานนะครับ ต้องบอกว่า บางส่วนผมอาจจะไม่ได้ถ่าย เจาะจงมากนะครับ ต้องดูพ่อค้าก่อน ถ้าพ่อค้าหน้าบึ้งก็เดินไกลๆนะครับ คือต้องบอกว่าบางอย่างเขาก็ เราไม่รู้ว่าเขาเอามาจากยังไงนะครับนะ เป็นตลาดกลางคืนนะครับ ในย่านของ คลองถมนะครับ วันนี้ผมมาประมาณเกือบ3 ทุ่มแล้วนะครับ ก็ตลาดนี้ก็จะมีตั้งแต่วันเสาร์นะครับ ไปจนถึงเช้าวันอาทิตย์นะ เมื่อก่อนจะมีทั้งคืนนะตอนนี้อาจจะ เที่ยงคืนหรือว่าตีหนึ่งก็จะหมดไปนะครับ ก็ท่านใดอยากมาเดินหาซื้อของที่หายากนะครับ ของสะสม ไม่ว่าจะเป็นของเก่า ตลับเทปนะครับ เครื่องเสียงเก่า เนี่ยครับ เขามีขายนะ คือต้องบอกว่าบางอย่างผมก็อาจจะถ่ายไกลๆนะครับ ตรงไหนพ่อค้าอนุญาตให้ถ่ายใกล้ก็จะ พยายามถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ มีทั้งพระเครื่องก็มีนะฝั่งโน้นนะ เห็นไหม ขายริมทางแบบนี้เลยนะครับ ก็ แนะนำสำหรับท่านที่ มีเวลาว่างในช่วงกลางคืนนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนนะ อาจจะเสี่ยงกับฟ้ากับฝนนิดนึงนะนี่ เสื้อผ้า มือสองนะ ของเก่าบางอย่างก็ ผมไม่ระบุที่มาแล้วกันนะครับ ก็ให้มาดูเองนะครับ เนี่ยครับเขาก็จะขายกันอยู่อย่างนี้นะ ถึงสักประมาณ เที่ยงคืนนะ น่าจะประมาณเที่ยงคืน ก็อาจจะยังมีนะบางเจ้า แล้วก็ขายช่วงเช้าอีกที่หนึ่งนะครับ ก็ ตลาดนี้ก็มีจนถึงเช้าใช่ไหมครับ อ๋อเที่ยงคืนก็หมดใช่ไหมครับก็นะครับก็ อ๋อนะครับก็ เป็นมือสองของเก่าของสะสมนะครับถ้าจะมาเดินก็มาประมาณสักทุ่มหนึ่งใช่ไหมครับ ตลาดเริ่ม ประมาณทุ่มหนึ่งนะถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองนะครับก็อาจจะมีนะ ขอบคุณนะครับสำหรับข้อมูลดีๆนะครับผมเคยมาเดินประมาณ2 ครั้งนะครับก็โดนด่าบ้างก็มีนะ ต้องบอกว่าบางพ่อค้าเขาก็ไม่ค่อย ชอบให้เราถ่ายของเขาสักเท่าไหร่นะครับนะก็เป็นการแนะนำสถานที่แล้วกันนะครับ นี่ครับเสื้อผ้ามือสอง รองเท้า ของสะสมต่างๆนะครับ ตัวการ์ตูนเก่าก็มีนะ เนี่ยครับโทรศัพท์เก่านะ เมื่อก่อนสมัยก่อนอาจจะต้องพกไฟฉายมานะสมัยนี้มีไฟก็ไม่ต้องละ คือ อาจจะมีไฟสว่างกว่าสมัยก่อนนะสมัยก่อนจะเป็นตลาดมืดนะ ตรงนี้เขาเรียกว่าคลองถมตลาดมืดนะครับ ก็มีในช่วงกลางคืนนะครับต้องมีไฟฉายมาด้วยนะ เวลาเดินนะครับ นี่ นะเดินอาจจะเดินไวสักหน่อยนะครับ ขออภัยนิดหนึ่งนะครับนะ เหมือน บางอย่างก็จะเป็นของหลุดจำนำนะครับของที่เขา มีอยู่ในบ้านแล้วเอามาขายอะไรพวกนี้นะ นาฬิกา ขออภัยนะครับ เครื่องทองเหลือง ฝนเริ่มลงเม็ด <laughs> ตลาดนี้ก็ มีถึงประมาณสัก เที่ยงคืนได้ไหมครับ
ไม่น่า
อ๋อไม่ถึงใช่ไหม อ๋อ
เที่ยงคืนไม่น่าถึงแล้วแหละฝนตกด้วย
อ๋อ อ๋อฝนตกด้วยอ๋อครับผม
ประมาณ5 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่งก็หมด
เป็นตลาดกลางคืนเริ่มตั้งแต่ประมาณทุ่มหนึ่งใช่ไหมครับ
ไม่เริ่มตั้งแต่4 โมง
อ๋อ4:30นะ4:30อ๋อขอบคุณนะครับ ก็ มาเดินประมาณ4:30นะบางคนก็บอกว่าทุ่มหนึ่งนะผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าที่แน่ๆก็คือมาประมาณสัก6 โมงนะ6 โมงทุ่มหนึ่งนะครับ นี่พ่อค้าแม่ค้าเริ่มทยอยเก็บของแล้ว ฝนลงเม็ดนะครับ อุปสรรคของพ่อค้าแม่ค้านะครับวันนี้ก็คือร้านค้า ริมทางนะครับฝนลงเม็ดหนาขึ้นนะครับ ส่วนไหนที่อยู่ด้านในอย่างนี้ก็ไม่ต้องเก็บนะ ฝั่งด้านนอกก็เก็บกัน หนังสือเก่านะครับ ฝั่งไหนที่อยู่ด้านนอกก็ทยอยเก็บไปแล้วนะครับนะ นี่ รูปเก่ารูปหายาก ไม้แบตกระเป๋าเจมบอลนะครับ
เป็นรุ่นที่ไม่มีรอยต่อราคาคู่หนึ่ง600 กว่า
ไม้ตีแบต
มันไม่ใช่รุ่นมีรอยต่อ
เสื้อผ้า นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่อยู่ใน ด้านในหลังคานะถ้าไม่ใช่อยู่ข้างนอกเขาก็เก็บกันหมดแล้วครับ ฝนตกนะ นี่อันนี้เป็นตลับเทปนะครับเป็นตลับเทป ซีดีหนังสือการ์ตูนนะครับ โอ้ ตลับเทปยังมีเลยนะครับ เนี่ย
ใต้ฟ้าอยู่
<laughs> ตลับเทป
แต่กลัวตรงที่ไม่มีคนเนี่ยแหละ ไอ้ฝนไม่กลัวหรอก
<laughs> เนี่ย ตลับเทปเนี่ย ยุคอนาล็อกนะครับ หายากนะเนี่ย
ไลฟ์สดไลฟ์สด
อ๋อครับผม <laughs> ตลาดนี้เริ่มตั้งแต่กี่โมงครับ
โอ้เริ่มแต่บ่ายโมงครับผม
บ่ายโมงอะครับ
เอาเหรอนึกว่าประมาณทุ่มหนึ่งคือเป็นเหมือนเป็นตลาดมืดอะไรอย่างเงี้ย
เริ่ม
อ๋อ
เริ่มโอ้โห
อ๋อ
ขายตั้งแต่เช้าแล้วครับวันนี้
อ๋อครับโอ้อันนี้
2 โมง
โอ้นี่
อันนี้ช่องไหนครับ
อ๋อพจน์คนยโสนะครับเดินตลาดของเก่ามือสองเครื่องเสียง
โอ้ว้าวคนยโส
พจน์คนยโสนะครับ
สวัสดีครับคนยโส
พจนกรันนะครับ
สวัสดีครับ
ผมมารีวิว <laughs> สวัสดีครับผม
ครับ
อ๋อ <laughs> ขอบางเจ้าเขาไม่อยากให้เราถ่ายต้องขอบคุณด้วยนะครับ
ว่างแวะมาเที่ยว
ขอบมากขอบมาก
คือ บางทีของเก่าคือเขาอาจจะไม่อยากให้เราถ่ายก็มีนะครับก็เลย
ถ่ายได้ครับร้านนี้
อ๋อครับได้ครับ
อ๋อ
เราอยากออกกล้องอยู่แล้วนะใช่ไหม
นะอ๋อไม่ใช่
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ไม่ใช่นะ
อันนี้ก็เป็นพวกแผ่น
ซีดีเก่าๆยุค
ซีดี
เทป
90
ยุค 90 นะครับแล้วก็เป็นพวกตลับเทปนะคือของหายากต้องมาหาที่นี่นะครับ
เก่าๆครับ
เครื่องเล่นครับ
โอ้โหนี่เขาเรียกว่าอนาล็อกของแท้เลย <laughs> เป็นเครื่องเล่น
ครับผม
เนี่ยครับคืออยากได้ของเก่าของสะสมจริงขอบคุณนะครับผม ของเล่นต่างๆนะครับของสะสมโมเดลการ์ตูนนะครับ เป็นชุดรถไฟนะครับ โมเดลการ์ตูนต่างๆนะครับเยอะมากเลย เท้ามือสองนะครับอันนี้ผมเข้ามาในซอยไหนเนี่ย ในซอยที่เป็นคลองถมนะครับ เดี๋ยวผมข้ามไปดูฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งโน้นเขาเลือกอะไรกัน รู้สึกจะเป็นเสื้อ อ๋อเสื้อมือสองนะครับโอเคเราไปทางนี้ นะครับ เดี๋ยวผมเดินยาวไปทาง แยก อะไร SAB หรืออะไรสักอย่างนะผมเรียกผิดอยู่เรื่อย เดี๋ยวไปดูตัวการ์ตูนกันนะครับตัวการ์ตูนเยอะมากตรงนั้นนะ เป็นโมเดลการ์ตูนนะครับ ขออนุญาตนะครับ โมเดลการ์ตูนตัวสะสมนะครับก็ โอ้ขอโทษครับตลาดกลางคืนนะครับตลาด คลองถมนะครับผม โหเยอะ เยอะมากเลย นะคือ ถ้าเราอยาก ได้ตัวการ์ตูนสะสมนี่แนะนำเลยนะคลองถมนี่เยอะมากเดี๋ยวผมพาไปเดินอีกที่หนึ่งเรียกว่าเป็นแหล่งเลยดีกว่านะครับนะ สำหรับท่านที่อยากสะสมของเก่า เดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะเมื่อกี้เขาเปิดเพลงกันลั่นเลย นี่นะครับ ก็คือถ้าเดินเนี่ยเดินแบบชิวๆเลยนะ ข้างทางถ้าฝนไม่ตกนะครับนี่ อ๋อเขาคุมของกันเยอะเลยตรงนี้คือโล่งแล้วฝนตกแล้วก็เตรียมพยางกัน อุตลุดเลย เนี่ย บรรยากาศนะครับคึกคักนะรองเท้านะครับนี่ มือสองนะครับ ถ่ายนานไม่ได้เดี๋ยวเขาดาว พระเครื่องก็มีนะ นี่บางคนก็มาส่องพระนะครับ คือขายความศรัทธานะครับต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับ นี่ โอ้ ขออนุญาตนะครับ โอ้นี่หายากเลย ตลับเทปนะครับ ขายม้วนยังไงเนี่ยครับ นะครับคือ รุ่นตลับเทปนะครับก็คือถ้าอยากได้นี่ร้านนี้เลย เขามีทั้งซีดีดีวีดีนะครับแล้วก็ ตลับเทปอย่างนี้นะครับ อันนี้เยอะเลยนะครับตลับเทปนะครับโมเดลญี่ปุ่น เนี่ย เขาก็จะแบขายกันอย่างนี้นะครับนะ อันนี้แนะนำสำหรับท่านที่อยากเดินนะครับก็คือของเก่าของ อะไรที่มันแปลกๆที่เรา อาจจะมองไม่เห็นค่าตั้งแต่สมัยโน้นนะครับ สมัยนี้ก็คือมาเดินดูได้นะครับนะ เนี่ย ขนาดฝนตกนะเนี่ยเขายังของยังเยอะอยู่เลย โอ้อันนี้มันเครื่องอะไรเนี่ย
เป็นงานแบบเป็นงาน collab กับโกคู
นี่อันนี้เขา เรียกว่า นาฬิกา ถ้วยโถโอชามนะครับ ตัวการ์ตูนสะสมนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็เรียกว่าโมเดลการ์ตูนล้วนๆเลย แผ่นดีวีดีนะครับ โมเดลการ์ตูนนะครับหุ่นยนต์ต่างๆที่หุ่นประกอบนะครับ
อันเนี้ยมัน2 เดือนนะวันเสาร์อ่ะ
เนี่ยครับถ้า ผมแนะนำนะครับสำหรับท่านที่ ตามหาตัวการ์ตูนดังนะครับหุ่นยนต์หุ่นประกอบต่างๆนะครับก็ที่นี่นะ ของผมเนี่ยในย่านตรงเนี้ยเขาจะมีแหล่งของเขา นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูนะครับในซอยนี้จะมีเยอะเลย ตัวการ์ตูนดัง เสื้อผ้าอย่างนี้มีหมดเลย อันนี้คือเข้ามาในซอยที่เข้ามาในคลองถมนะครับก็จะเป็น ตรงที่เข้ามาทางที่เป็น ตัวสะสมหุ่นการ์ตูนนะครับ นี่ที่เห็นข้างหน้านี่การ์ตูนทั้งนั้นเลยนะ โมเดลนะ เรียกว่าตัวไหนเราอยากได้ราคาถูกราคาแพง มาดูได้ที่นี่นะเยอะจริงๆนะครับนะเป็นแหล่งเลยดีกว่านะครับ ผมบอกว่าเป็นแหล่งเลยก็คือแบบมันเยอะมากนะ โดเรมอนอย่างนี้นะครับ โดเรมอนเยอะเลย โนบิตะนะครับชักกี้นะ เดี๋ยวนะผมอาจจะบูบไปบูบมานิดนึงนี่ครับในซอยนี้นะ ผมว่าในซอยนี้เดี๋ยวนี้ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเยอะหรือเปล่านะ แต่ เนี่ยซอยนี้นะครับซอยนี้เลย นะครับซอยนี้ทั้ง ซอยนี้ทั้งซอยนะครับนะก็จะเป็น ศูนย์รวมของการ์ตูนดังนะครับ เป็นแหล่งของวัยรุ่นนะครับรู้สึกว่าผมจะเห็นว่า มีกลุ่มของ เยาวชนนะเยอะมากนะ คือเขาจะมาดูตัวการ์ตูน ดังๆแบบนี้ เนี่ยครับ มาวันนี้รู้สึกจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะมาคราวที่แล้วเนี่ยเยอะมาก เนี่ยครับก็เป็นตลาดซื้อขายโมเดลการ์ตูนนะครับ ตัวการ์ตูนดังนะครับ เดี๋ยวผมดูตัวอย่างคร่าวๆนิดนึง พวกการ์ตูนดังทั้งนั้นเลยนะครับในญี่ปุ่นการ์ตูนญี่ปุ่นนะ ก็แนะนำสำหรับน้องๆหนูๆนะครับ มาเดินย่านนี้ก็คืออาจจะต้องมาหาตัวการ์ตูนที่เราสะสมนะ ตัวเล็กตัวน้อยเลยเนี่ยผมอาจจะเดินไวสักหน่อยนะครับเพราะว่ามันกว้างและร้อนด้วย นี่
Like what they think I'm walking around with some keys in my pocket or something? They think I'm going back to jail. They really on that dope day I got notices outside.
ในจุดที่มืดๆอย่างนี้ก็มีนะ ผมเดินอ้อมมาออกมาด้านหลังนะ เสื้อผ้า ขนาดเดินกลางคืนยังร้อนขนาดนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินอ้อมไปอีกที่หนึ่งก็หมดนะครับ จริงแล้วมันเดินไปหลายที่กว่านี้นะแต่ผม เมื่อยละเดินแค่นี้แหละฮะแนะนำสถานที่แล้วกันนะครับวันนี้พ่อค้าแม่ค้าก็เก็บหนีฝนกัน ละนาวนะครับตกมาสู้หนึ่งแล้วก็หายไป นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกโมเดลเหมือนกันนะ รองเท้า ของเก่า เดี๋ยวผมไปดูว่ามีอะไรบ้าง ก็มีพวก นาฬิกานะครับ เหงื่อเข้าตาผมนะ ผมเดินอ้อมไปข้างนอกนะครับ นะครับเสื้อมือสองนะครับ เสื้อผ้า เขาก็ขายอยู่ในมุมมืดแบบนี้นะครับนะ อาจจะเป็นเสื้อที่เป็นแบรนด์เนมนะครับ คนไหนอยากดูว่าเสื้อผ้ามันของแท้ไม่แท้ก็มาดูนะ เนี่ย ขายอย่างนี้เลยนะ นะครับอุ้ย ขอโทษนะครับ เหยียบของเขาซะแล้วขอโทษนะ จะเดินไปเหยียบของเขาซะแล้วเรา